ขวัญใจฉัตรนภามาแล้ว ไปโอดิโอตอนแรกบอกไม่ร้อง ไม่ให้ร้องเพลงนี้ธนดลบอกจะร้อง เอาสิ ขวัญใจฉัตรนภาเนาะ เจ้าของเพลงเขามาเองอ่ะเขาก็จัดให้สิจ้า น่ารักปายก็คือแบบสู้เต็มที่ <laughs> มีหรือจะสู้ธนดลมีหรือจะสู้ PFC ทุกคนน่ารักมากวันนี้น้องน่ารักมากทุกคน ทั้งสองแสบคือแบบ เอาจริงนะคอนวันเนี้ย ดูอ่ะ ดูเพลินดูจนแบบเฮ้ยทำไมมันจบเร็วจัง จบแล้วเหรอเนี่ย feel นั้นเลยนะบุ๋มเชื่อว่าหน้างานก็ต้องรู้สึกแบบนี้เหมือนกันว่าอุ้ยจบเร็วจังอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ทันจะหายคิดถึงเลย feel แบบเหมือนเพิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไอ้คนบนเวทีหอบแล้วไง เต้นกันดีนักดีดกันดีนักทุกคนถึงขั้นนั่งอะไปโอดิโออะเอาสิ ขวัญใจฉัตรนภา ธนดลร้องเองจ้าเพลงลิขสิทธิ์ธนดล ฉัตรนภาว่าไม่ร้องแล้วธนดลบอกจะร้องยังไงก็จะร้อง
เดี๋ยวเพลงนี้ไม่ต้องเล่นข้ามไปเพลงอื่น เพลงนี้ไม่ต้องเล่นข้ามไปเพลงอื่นยืนดูแดดอ่ะ
เอาเพลงนี้ละ
ไม่ต้องร้องเพลงนี้ละ ฮะ ข้ามเพลงนี้ไป ไม่เล่น เลิกเล่นเพลงนี้
ไปอยู่เดี๋ยว ไปอยู่ที่ไหน
โอ้ย
ขวัญใจพี่หลวง โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วมา ไปอยู่ที่ไหน
ขวัญใจพี่หลวง
ไปอยู่ที่ไหน
ขวัญใจพี่หลวง
ไปอยู่ที่ไหน ไม่กูคือเบาเถอะวะ
มันเบาเลยมันถูกต้องแล้ว
ใส่ดูเบาดูห้อง
บอ
มาดู เบามันจิเบาบ่นี่ ขอเล่นแค่นี้แหละเฮ้ย ไปอยู่ที่ไหน เอ้า โอ้แม่พุ่มพวงเธอลืมพี่หลวงแล้วบ้าน ที่เธอยืนยัน
เป็นมันเป็นนา
ชะชะชะ
ว่า4 ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใหญ่จะลืมสัญญา
ไม่เพื่อหรอกเนาะ ว่าเธอนั้นจะลืมคนเก่า
เฮ้ย
จะลืมเรื่องราวที่เราละนั้นเคยสัญญา เธออรอได้แนบ
ที่ช้ำเหลือเกินการด่าโอ้แก้วตาอยู่ในใจเธอที่ลืมกันมาตำมาตำ
ไอ้อยากกูลืมแล้วกู เล่นเล่นแล้วเล่นเลย ไปอยู่ที่ไหน
ขวัญใจที่หัว
ไปใหญ่ที่นู้
ใจจุก็จะสู้
ปลายมันเป็นคนสวย
เฮ้ย มึงพูดไม่จริง เป็นมันเป็นนา ว่า4 ปีจะหวนมาใหม่แล้วนี่อะไร ใจจะลืมสัญญา
ไม่พื้หรอกนอที่เธอนั้นจะลืมคนเก่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะลืมเรื่องราวที่เราละนั้นเคยสัญญา เธออรอได้แนบเนีย ที่ช้ำเหลือเกินการด่าโถแก้วตา อยู่ไหน เธอกัน โถแก้วตา อยู่ไหนใจเธอถึงลืมกัน โถแก้วตา
โชว์แก้ว
อยู่ไหน ใจเธอถึงลืมกัน
นี่ไงเพลงของพี่ปังปอนนี่เอง
แค่นี้เหรอ
ใช่แค่ถามไงว่าเพลงนี้เพลงอะไร
เลิกกับฉันไปก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปถ้าเจอคนเทงช่วยแล้วก็ช่วยไม่ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่นอนเราบนละคละคละดวงใจ อยู่กับไปมันก็จะไม่เสียใจแล้วไม่เคยเจ้าชู้แล้วไม่เคยนอกใจพี่มันจะละทนรับไม่ได้แต่ไม่มีปัญญาจะทำให้เธอสบายก็ได้เธอแล้วก็เปิดแอดแลน
จะดูแดดดัน8 โมง
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจมันถ้าเจอคนเฮงช่วยแล้วก็ช่วยไม่ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วเธอเกินไปแต่นอนราบนละคละคมดวงใจ พวกเราดูออกว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นละคงจะรู้คงไม่เอาละเขามาเก็บคู่แต่เธอเปิดประตูโอ้หัวใจแล้วก็ไปนั่งนอนไล่ส่งภาพใสให้เขาออกไปก่อนบอกหมดแล้วไม่ทิ้งเธอแน่นอนเธอบอกเงินทองมีค่าความรักพี่มันจะละทำงานไม่ได้เพราะเก็บเงินเพื่อเธอจะเห็นค่าความรักเธอไม่รอแล้วไม่เสียใจนักเธอชอบฟังแรปแล้วพี่ชอบฟังลำโอ้แม่งามคำนี้ไปไม่ไหมเขาได้เธอแล้วก็เปิดแอดแลน
จะดูแดดดัน8 โมง
เลิกกับฉันไปก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจมาได้เจอแล้วก็ละเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไปแต่จะนอนรับบนละกันละคมดวงใจ
ไปเที่ยว